สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมจักรพรรดิแห่งสายหมอกนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเซตไอเทมรูนพลังแฝงของ FIorentino นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคเริ่มกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ โอเคผมกระบาดออกนะครับนี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ นี่คือนี่ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงรูน เป็น ผมจะมาแนะนำเซตที่หนึ่งก่อนนะครับ เป็นเอ่อเซตนี้เลยนะครับผมผมได้เซตไปแล้วครับ เป็นรองเท้ากันซีซี Broken Spear ดาบตัดเลือด แล้วก็โล่น้ำแข็งครับ แล้วก็ถ้าจะตัวเวทจะยิ่งก็ทอย ถ้าอยากแทงแรงก็ดาบแดง หรือไม่ก็เปลี่ยนดาบแดงเป็น Blade of Infinity หรือเกาะเกิดก็ได้นะครับ ถ้าคุณติดถ้าคุณบอกว่าคุณแรงพอคุณก็เอาดาบแดงไปนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะไปประยุกต์ใช้ ผมจะใช้เป็นประมาณนี้นะครับ เป็น เป็นเอ่อดาบแดงหรือเกาะเกิดก็ได้นะครับ แต่ผมจะเซตเป็นเกาะเกิดครับ อันนี้เซตที่หนึ่งนะครับ ก็ใช้เป็นพลังแฝงดาบปลักดาบปักนะครับผมเนี่ยครับดาบปัก อาจจะออกเสียงผิดหรืออะไรประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ รูนก็จะใส่เป็นเจาะเกาะร้อยอันนี้ของ offlane นะครับ ไปดูเซตที่สองกันนะครับ อันนี้จะเป็นของป่านะครับ จะเปลี่ยน จะเปลี่ยนจาก Broken เป็นเอ่อ เป็น Spear of Longinus นะครับ แล้วก็ไม่เปลี่ยนอะไรมากหรอกครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเอ่อ อันนี้นะครับ เอาอันนี้เพิ่มเข้ามาเพื่อให้อึดขึ้นนะครับ เพิ่มพลังชีวิต หนึ่งพันสองร้อย หน่วยนะครับ แล้วก็ปิดดาบแดงแล้วก็เอาเกาะเกิดนะครับนะ เอาไว้ อันนี้ก็จะเป็นพลังแฝงดาบปัก Gunslinger เหมือนกัน แต่ว่ามันแปลกอยู่ที่รูนคือ ผมจะเอาอัตราคริสิบหกมาครับผมเนี่ยอัตราคริสิบหกทุกคนฟังไม่ผิดครับ อัตราคริสิบหกสำหรับ FIorentino ผมลองไป test มาแล้วนะครับ มันดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันจะบางนะครับ ถ้าคุณ สมมติคุณอยู่ในวงไฟอย่างเนี้ย เจอซาต้าบินห้า stack อย่างเนี้ย คุณก็อาจจะตายได้นะครับ คุณไม่หลบอยู่หลังเพื่อน หรือไม่ ในกรณีที่ ถ้าคุณของเกิดคุณก็จะสวนเขาได้นะครับ ถ้าคุณของไม่เกิด ฟอเรนก็จะเป็นง่อยนะครับ รูนก็จะใส่เป็นเอ่อ นี่นะครับ เป็นสีแดงสิบเม็ด สีม่วงสิบเม็ด แล้วก็สีเขียวสิบเม็ดนะครับ เป็นประมาณนี้ นะครับ เราไปต่อกันที่ เซตที่สองกันเลย เซตที่สองแนะนำไปแล้วนะ แล้วก็ไปเซตที่หนึ่งครับ เอ่อ เป็นประมาณนี้นะครับ เซตที่หนึ่ง ผมจะออกเป็นทรอยนะครับ ทอยแล้วก็ ออกเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็รองเท้ากันซีซีโบเคนสเปียร์แล้วก็ ดาบตัดเลือด แล้วก็โล่น้ำแข็ง แล้วก็ทอย แล้วก็เกาะเกิด ในกรณีที่เจอตัวเวทเยอะๆเท่านั้นนะครับ ถึงจะออก ทำให้ฟอเรนอึดขึ้น แรงขึ้นนะครับ หรือใครว่าแรงไม่หนำใจเอาเกาะเกิดออกนะครับ เอาเกาะเกิดออกเป็นพลังโจมตีนะครับ มันก็จะแรงสะใจ หรือนี่ครับผมเป็นดาบแดงเป็นเซตนี้แทงแรงแน่ๆนะครับ แต่ว่ามันจะบางนะ มีไอเทมอึดอยู่สองชิ้นคือ โล่น้ำแข็งกับ ทอยนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ คน โอเค ไปดูประวัติผมกันดีกว่า ประวัติก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เพราะผมแพ้บ่อยนะครับ นี่ผมเล่นฟอเรน ชนะนะครับ นี่นะครับ โอเค แต่ว่าผมเล่นแพ้ เล่นแพ้ชนะ แพ้ชนะ แพ้ชนะ <coughs> ก็หมุนวนกันไปครับ เอเลนดอร์สิบสามคิวตายสี่นะ <coughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือสาเหตุที่ผมจะไม่ลงแรง นี่คือ อัตราการเล่นทั้งหมดนะครับ สองพันสามร้อยสามสิบสี่ เกม อัตราการชนะ สี่จุดเจ็ดจุดสาม คะแนนผู้เล่น ร้อย เกมนะครับ อืม นี่ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ